ถ้าถ้ากลัวเวทนาแล้วก็ไม่ต้องเข้าปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานดังนั้นเราต้องพบถึงสองครั้งคือเวทนาเบื้องต่ำตอนที่สัมมาทนญาณแล้วก็ เรามาเจอเวทนาเบื้องสูงอีกทีหนึ่งคือตอนปฏิสังขาญาณ คือควรกลับไปอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะให้เห็นพระไตรลักษณ์ชัดเจน เมื่อเห็นพระไตรลักษณ์ชัดเจนแล้ว ตอนนี้แหละ จิตของเรานั้นจะคลาย คือคลายจากความยึดมั่นถือมั่นจริงๆแล้วก็อยากจะไปตรงจุดจุดนั้นจริงๆคือจุดสูงสุด แต่ถ้าที่ผ่านมาในเบื้องต่ำก็ตามหรือ มุติตุก็ตามอันนี้ยังไม่มีกำลังพอยังไม่มากพอแต่พอมาถึงปฏิสังขาญาณเวทนาเวอะไรเลยเจ็บปวดเมื่อยคันหรืออาการขึ้นแรง อะไรต่างๆก็จะเกิดขึ้นค่อนข้างมากเจ็บปวดทรมาน แล้วก็จะอยาก เข้าสู่มรรคผลนิพพานตรงนี้เป็นจุดสำคัญถือว่าเป็นเวทนาที่เราจะต้องพบคือ เวทนาเบื้องสูง คือ พอ ทบทวนหรือกลับไปทบทวนพระไตรลักษณ์อีกครั้งหนึ่ง พอสมาธิญาณนั้นแก่กล้ามากขึ้นก็จะข้ามตรงนี้เข้าสู่ สังขารุเปกขาญาณ คือความวางเฉยในรูปนามสังขารลักษณะของ สังขารุเปกขาญาณนั้น ตอนนี้เราเจอเวทนามาแล้วตั้งแต่เบื้องต้นเวทนาเบื้องต้นแล้วก็เวทนาเบื้องปลายคือเวทนาเบื้องสูงแต่พอเข้าสู่สังขารุเปกขาญาณแล้ว เวทนาต่างๆนั้นจะหายไปหมดสิ้น การกำหนด ก็เป็นไปด้วยดีมีสติตามกำหนดบางครั้ง กำหนดรูปนามสังขารหรือสภาวะที่เกิดขึ้นนิดๆหน่อยๆนี่แค่ครั้งสองครั้งหายบางครั้งกลับมาที่เดิม หรือบางครั้งนั่งกำหนดไปนี่ก็ บางครั้งเลยไปถึงหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็มี เป็นบางครั้งในลักษณะของญาณนี้แต่จริงๆสตินั้นเป็นสมบูรณ์คือไม่ จะในลักษณะนี้จะไม่ไม่เกิดความกลัวไม่มีความกลัวไม่ดีใจไม่เสียใจ วางเฉยอยู่ในสังขารรูปนามเฉยในที่นี้ไม่ใช่ว่าไม่กำหนดสตินั้นกำหนดอยู่ตลอด เป็นไปเองโดยอัตโนมัติแล้วตอนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อถึงสังขารุเปกขาญาณ ก็ถือว่า เวทนาความเจ็บปวดเมื่อยคันนิมิตอะไรต่างๆนี้ไม่มี ไม่มีให้ปรากฏ สงบเยือกเย็น เป็นไปโดยอัตโนมัติ ทั้งหมด คือเริ่มเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าเราสะสมเราทำมาตั้งแต่ เก็บเล็กผสมน้อยมาตั้งแต่ต้นแต่พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เรากำหนดได้เองโดยอัตโนมัติทุกอย่างจะเป็นอัตโนมัติไปหมด พอถึงตรงนี้ถึงญาณนี้สภาวะของญาณนี้ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนเวทนาความเสวยอารมณ์เจ็บปวดเมื่อยคันต่างๆความกลัวที่มีในตอนพยายานอาทีนวญาณหรือว่านิพพิทาญาณก็ตามจะไม่มีแล้ว ตอนนี้จะ วางเฉยในรูปนามสังขาร ทุกอย่าง กำหนดได้ดี คือสังขารุเปกขาญาณนั้น มี มีสามประการคืออ่อนกลางแล้วก็แก่ สังขารุเปกขาญาณอย่างอ่อนก็ได้แก่มุติสุกรรมยตาญาณอย่างกลางก็ปฏิสังขาญาณอย่างแก่นั้นอาจารย์ใช้ศัพท์ว่าสิกขาปตะสังขารุเปกขาญาณ อันนั้นคือเป็นสังขารญาณปฏิสังขารญาณอย่างอย่างแก่ เมื่อ สัง สัง สังขารุเปกขาญาณอย่างแก่ สังขารุเปกขาญาณอย่างแก่นั้นถือว่า เป็น สิกขาปัตตะ สังขารุเปกขาญาณ ซึ่งจะ ไปเข้ารวมกับอนุโลมญาณอีกทีหนึ่ง ทั้งสองญาณนี้จะเรียกว่า พุทธคามินีปฏิปทาญาณ ซึ่งญาณนี้เนี่ย จะนำผู้ปฏิบัติเข้าสู่นิพพานแน่นอน ถ้าไม่มีอะไรขวางก็จะเข้าสู่นิพพานอย่างแน่นอนเมื่อมาถึงจุดจุดนี้คือ สังขารุเปกขาญาณอย่างแก่ รวมกันเข้ากับอนุโลมญาณแล้ว เป็นวุฒานคามินีวิปัสสนาญาณ ต่อไปอาจารย์ก็จะได้ให้รายละเอียด อธิบายเกี่ยวกับ ตรงนี้คือสังขารุเปกขาญาณกับอนุโลมญาณ เรียกรวมกันว่า วุฒานคามินีวิปัสสนาญาณคือญาณที่จะเข้าสู่นิพพาน ถ้าผู้ปฏิบัตินั้นอินทรีย์ห้าไม่เสมอกันก็จะเข้าสู่นิพพานไม่ได้คือ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ศรัทธาก็ต้องเท่ากับปัญญาวิริยะก็ต้องเท่ากับสมาธิสมาธิต้องเท่ากันสติมีมากเท่าไหร่ยิ่งดีถ้าอินทรีย์ห้าไม่สมบูรณ์คือไม่เสมอกันผู้ปฏิบัติก็จะ คล้ายๆว่า ไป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 แล้วจะถึงนิพพานแล้วแล้วก็ถอยกลับมาคือลักษณะไม่มีกำลัง อันนั้นในวิสุทธิมรรคอรรถกถานั้นท่านได้ยกอุปมาที่สากากะ คือ อีกาที่บอกทิศอุปมาเหมือนชาวประมง ซึ่ง เดินทะเลซึ่งในสมัยโบราณนั้นเขาจะ มีกรงสำหรับใส่อีกาไปด้วยเวลาออกทะเล พอไปถึงกลางมหาสมุทรเนี่ย บางคนอาจจะจำทิศทางอะไรไม่ได้เลยหาทิศที่จะเข้าฝั่งบางครั้งโดนพายุพัดไปในที่ต่างๆอาจจะไม่รู้ว่าฝั่งอยู่ตรงไหนก็มองไม่เห็นฝั่งเราก็จะอาศัยอีกาเนี่ย เป็นตัวที่จะนำทาง ชาวประมงหรือลูกเรือประมงหรือคนที่ควบคุมนั้นก็ตามก็จะเอากรงอีกานั้นมาปล่อย พอปล่อยแล้วอีกา พอมันได้เป็นอิสระก็จะบินไป บินออกไปในทะเล พอบินไปในทะเลก็จะบินพยายามบินหาฝั่ง พวกชาวประมงนั้นที่ไปบนเรือนั้นก็จะ สังเกตดูว่าอีกานั้นมันจะบินไปทางทิศไหน พอบินไปได้สักระยะหนึ่งถ้ามันไม่เห็นฝั่งก็จะกลับมาเกาะที่เสากระโดงเรืออีกเช่นเดิม สองครั้งสามครั้งมันไปไม่ไม่ไม่เห็นฝั่งมันก็กลับมาที่เดิม กลับมาที่เดิม จนในที่สุดพอเที่ยวหลังอีก พอมันบินไปแล้ว สมมติว่าบินไปทางทิศตะวันออกแล้วมันก็ไม่กลับมาเลยก็แสดงว่าตรงนั้นมีฝั่ง เขาก็จะหันหัวเรือแล้วก็ ไปในทางทิศนั้นก็สามารถที่จะถึงฝั่งได้ ฝั่งครับอาจารย์
เรือฝั่งฝั่ง ก็จะดู
คือสามารถที่จะ ถึงฝั่งได้ อันนี้ก็เปรียบเหมือนกับผู้ปฏิบัติ คือผู้ปฏิบัติพอมาถึงตรงนี้ถึงญาณนี้ถ้าอินทรีย์ห้าไม่เสมอกันเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะนี้พอกำหนด อันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างอาการพองยุบพองยุบตอนนี้จะเริ่มเร็วขึ้นมาพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอยุบหนอเร็วขึ้นมาเกิดแบบเร็ว เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจนบางครั้งกำหนดรู้หนอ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  หรือบางครั้งก็ จะพองยุบนั้นหายไป คล้ายๆว่าบางครั้งก็ช้าลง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  ลักษณะของอาการพองยุบก็เหมือนกับพยายามที่จะเข้า พยายามที่จะหาฝั่งเหมือนกับอีกาที่พยายามจะหาฝั่งไม่ไม่พบฝั่งแล้วก็ถอยลงมาถอยลงมาถอยออกมาถอยออกมาเมื่ออินทรีย์ห้าเริ่มเสมอกันก็ไปใหม่ไปใหม่ พอไม่มีกำลังพอก็ถอยกลับมากลับมา อาการพองยุบก็เร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นพอแป๊บแรกก็ถอยเบาลงมาลงมาลักษณะอย่างนั้น เป็นอยู่อย่างนี้ตลอดเพราะอินทรีย์ห้านั้นไม่เสมอกันที่อุปมาเหมือนกับ อีกาที่ชี้ทิศให้ชาวเรือที่ที่นำอีกาไป อันนั้น อาจารย์ยกตัวอย่างให้ฟัง